กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนสั่งหมากัดมีสิทธิ์ทั้งจำทั้งปรับนะครับ เฮ้ยนั่นมันไอ้จ่อยบ้านศัตรูหัวใจข้านี่หวะอืมสั่งให้หมามันกัดดีกว่า ถ้าตำรวจมาก็ให้ตำรวจไปจับหมาขังคุกกันแล้วกัน <laughs> เอาเฮ้ยไอ้ด่างไปกัดมันเลยกัดมันเลย <laughs>
หมาของใครคนนั้นต้องรับผิดชอบค่ะ ต้องชดใช้ทั้งค่ารักษาพยาบาล ทั้งค่าชดเชยต่างๆ แถมตั้งตัวเป็นหัวหน้าแก๊งสั่งการ จนทำให้เกิดอันตรายกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ ก็อาจจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายได้เชียวนะคะ ต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับเงินไม่เกิน สี่พัน บาท หรือทั้งจำคุกและปรับเงินเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท จะได้ไม่โมโหฉุนเฉียวไงคะ
หยุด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 ก่อนเจ้าด่างลูกพ่อเป็นศัตรูหัวใจก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวพ่อหาแม่ให้เองใหม่ก็ได้นะนะนะ นะนะนะให้ดังมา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 
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้